เห็นข่าวตำรวจในแต่ละวันแล้วปวดหัวใช่ไหมครับว่าจุดต่ำสุดของเรื่องนี้จะไปถึงตรงไหน ไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบอกว่าตำรวจคนไหนรับเงินเพื่อซื้อขายตำแหน่งก็โง่และยังเคยพูดว่า 99% ของตำรวจเป็นคนดีมีเพียง 1% เท่านั้นที่ไม่ดีเอาจริงๆคุณเชื่อไหมล่ะครับว่าตำรวจไทยไม่รับเงินวันนี้ The Momentum on Point จะมาเฉลยให้ฟังว่าทำไมคนไทยถึงไม่เชื่อเรื่องนี้ทำไมคนไทยถึงไม่เชื่อว่าตำรวจไทยไม่รับเงินเอาจริงๆนอกจากข่าวที่ปรากฏในแต่ละวันยังมีคนไทยจำนวนมากที่มีประสบการณ์ตรงกับคำว่าเคลียร์ตรงนี้ได้จ่ายตรงนี้ลดครึ่งหนึ่งหรือการพับแบงค์ร้อยแบงค์500เล็กๆเพื่อรอดจากคดีหมวกกันน็อกหรือรอดจากด่านแอลกอฮอล์และลองคิดดูสิครับว่าเขาเก็บกันมาทำไมถ้าไม่ส่งให้ตำรวจในระดับที่ใหญ่โตกว่าเมื่อส่งให้ก็ส่งตามระดับขั้นตำรวจน้อยก็ส่งให้ผู้กำกับผู้กำกับก็ส่งให้ผู้บังคับการภาคผู้บังคับการภาคก็ส่งให้ระดับที่สูงสูงขึ้นไปเราก็เลยได้ยินคำว่าสน.เกรด A จังหวัดเกรด A หน่วยงานเกรด A ที่พูดกันต่อๆมาว่าหาเงินได้เยอะ ถามว่าคนที่ตรวจสอบเรื่องนี้คือใครก็ตำรวจด้วยกันตำรวจด้วยกันใครมันจะไปตรวจสอบกันเองใครมันจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองและพอไปในระดับที่สูงกว่าระดับการเมืองนักการเมืองก็ต้องการตำรวจเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือในการทำตามนโยบายรัฐนักการเมืองต้องยอมหลับตาข้างหนึ่งเพื่อช่วยเหลือตำรวจหากเรื่องรับส่วยมอเตอร์ไซค์ส่วยรถบรรทุกหรือส่วยจากบ่อนการพนันนั้นง่ายเกินไปวันนี้เรากำลังพูดถึงส่วยพนันออนไลน์ส่วยสแกมเมอร์ซึ่งมูลค่าหมุนเวียนเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านที่ตำรวจไทยกำลังเผชิญข้อกล่าวหาว่าเรียกรับค่าคุ้มครองเพื่อให้ธุรกิจผิดกฎหมายนี้ดำเนินต่อไปได้ด้วยเหตุนี้เองหลายคนเลยตั้งข้อสังเกตว่ามีการนำเงินที่เป็นค่าคุ้มครองไปทำพรรคการเมืองหรือเปล่าเรื่องนี้น่ากลัวมากนะครับเพราะตำรวจเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมตำรวจทำงานไม่โปร่งใสทุกอย่างเรื่องไปถึงอัยการเรื่องไปถึงศาลจากขาวก็เป็นดำจากดำก็เป็นขาวได้จะมีทั้งคนที่ติดคุกโดยที่ไม่ได้ทำอะไรและจะมีคนที่รอดคุกโดยขาวสะอาดมีความพยายามหลายครั้งนะครับที่จะปฏิรูปตำรวจเพราะคนไทยก็ทนไม่ไหวกับการจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางแบบนี้และเอาจริงๆตำรวจประเทศอื่นไม่เป็นอย่างนี้ครับตำรวจประเทศอื่นทำงานโปร่งใสกว่าเป็นมืออาชีพกว่าเงินเดือนดีกว่า มีการกระจายอำนาจรัฐบาลท้องถิ่นควบคุมตำรวจได้มากกว่าประชาชนอยู่ใกล้ตำรวจมากกว่าสามารถ feedback ได้ร้องเรียนได้หากเห็นว่ามีเรื่องไม่โปร่งใสฉะนั้นระบบหนีไม่พ้นต้องเปลี่ยนโครงสร้าง ระบบตรวจสอบต้องโปร่งใส สาธารณชนต้องได้เห็นการลงโทษต้องเปิดเผยระบบการส่งเงินต่อๆกันต้องหมดไปและเรื่องของตำรวจดีๆต้องได้รับการเล่าขานมากขึ้นแต่นั่นแหละครับนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายการปฏิรูปตำรวจเราได้ยินมานานมากกว่า 20 ปีแล้วนานพอๆกับการปฏิรูปการเมืองเป็นเหมือนความฝัน ไม่ใช่ความจริงอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่สามารถแก้เรื่องเล็กๆอย่างตำรวจเรียกรับส่วยได้เรียกรับเงินได้ก็ไม่อาจที่จะฝันไปถึงการปฏิรูปตำรวจไม่อาจที่จะฝันไปถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือการปฏิรูปการเมืองและประเทศไทย จะไม่สามารถเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้เลยหากตำรวจยังคงเรียกรับเงินจากพวกเรา